สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอกิฟต์นะคะ
อ่าสวัสดีครับคุณหมอครับ
แล้วก็วันนี้คุยกับคุณโชคดีนิดนึง อยากให้คุณโชคดีเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงว่าเอ่อตอนแรกที่มาหาหมอเนี่ยมีอาการยังไง
ครับผม ที่มองไม่ชัดคุณหมอคือสายตาทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม ค่ะ
แล้วก็อ่านหนังสือก็ไม่เห็นนะครับแล้วก็มองหน้าคนอย่างระยะใกล้ๆอย่างคุณหมอเนี่ย
ค่ะ อ่า
ก็เห็นว่าเป็นคนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นต้อกระจกนะครับแล้วก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดครับ
ต้อกระจกอ่า ค่ะ
แล้วก็ผมก็พยายามดูว่าจะผ่าตัดนี่มันต้องไปที่ไหนดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็มาพบคุณหมอเนี่ยผมก็ศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง
อ่า
ก็เข้าไปดูใน YouTube ของคุณหมอเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคค่ะดีค่ะแสดงว่ามีประโยชน์อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ก็ไป search ข้อมูล มีประโยชน์ครับมีประโยชน์แล้วก็ตอนทำนี่ก็ไม่รู้สึกเจ็บ
อ่า
คือคือมันไม่ไม่เจ็บเหมือนที่เรา
คาดคิดไว้
มีความกังวลที่คาดคิดไว้นะฮะ
หลายคนพูดแบบนี้จริงๆค่ะอืม
ครับครับครับ แล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดก็ไม่นานก็แป๊บเดียวนะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากเปิดตาขึ้นมานี่มันมันสว่าง <laughs> แล้วทำไมโลกนี้มันสว่างกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็เทียบกับตอนก่อนผ่านี่มันชัดขึ้นมาเยอะเวลาไปส่องกระจกเนี่ยก็หลงคิดว่าตัวเองหน้าเด็กอยู่ตั้งนาน <laughs> เพราะเมื่อก่อนนี่สายตาเรามองไม่ชัดแล้วก็มองรอยเหี่ยวย่นก็มองไม่เห็นนะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เห็นใช่ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนนี้อ่านหนังสือก็สบายนะขับรถก็โอเคก็
ค่ะ
happy
ค่ะจริงๆเราเลือกใส่เลนส์เป็นเลนส์ชัดระยะเดียวใช่ไหมคะเพราะว่ายังอ่ะขับรถกลางคืนยังขับอยู่ยัง active อยู่
ใช้ระยะเดียวใช่ครับ ใช่เพราะว่าเน้นการขับรถแล้วก็มองไกลเป็นหลักนะครับมองใกล้เนี่ยผมก็ไม่รังเกียจการใส่แว่นนะฮะก็โอเค
อ่า ค่ะแล้วระยะคอมพิวเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
คอมพิวเตอร์นี่ก็ชัดแจ๋วเพราะว่าเลนส์ที่คุณหมอแนะนำก็คือมันมีอ่ามันมองชัดระยะไกลแล้วก็ระยะกลางด้วยที่ชัดมากขึ้นนะครับก็ก็
อืม เพิ่มระยะนิดนึง นิดนึงอ่า ค่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นเลนส์ชัดระยะเดียวอยู่แต่ว่ามันเป็นเลนส์ชัดระยะเดียวที่มีเหมือนกับระยะกลางดีขึ้นมากว่าเลนส์ตัวอื่นนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับครับครับ
ซึ่งก็ดีใช่ไหมคะ
ก็ดี happy
เห็นแอบแนะนำให้คนอื่นมาทำต่อๆกันด้วย <laughs> ใช่ไหมคะ
ก็เห็นเพราะผมก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลแล้วก็เพื่อนก็เห็นว่าเอ๊ะไปผ่าที่ไหนมาเพราะว่าอะไรผ่าวันแรกก็มาเล่นไลน์ได้เขาก็ตกใจนะฮะ
เออ เออจริงๆไม่ควรนะคะ
<laughs>
คนคนไข้แบบมีเพื่อนๆตามกันมาหลายคนอยู่เหมือนกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับก็ก็ครับผมรู้สึกก็ happy แล้วก็ประทับใจกับบริการของโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็คุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกท่านนะครับที่บริการแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ